กรอบในการคิดกว้างๆนะครับอาจารย์สมมติอาจารย์จะดูเรื่องทรัพยากรนะครับอาจารย์สนใจเรื่องนี้มีตั้งแต่เรื่องแหล่งน้ำสายน้ำป่าชุมชนป่าชุมชนก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปพูดอันใหญ่อันนี้นะครับอาจารย์อาจจะเลือกพูดอันเล็กๆป่าสาคู ป่าเลาะแหละที่เขาเรียกกันตามบ้านนะครับป่าป่าใสครับก็ก็ศึกษาได้ป่าพรุป่าชายเลนป่าไผ่ นะครับออกมาสักเรื่องพอครับอาจารย์ ใหญ่มากนะครับ เรื่องสัตว์ป่าของป่าเรื่องดินหินแร่ธาตุนี่ก็ศึกษาได้ครับ ถ้าไปเรื่องเศรษฐกิจชุมชนนะครับอาจารย์ดูมีหัวข้อย่อยการผลิตการแลกเปลี่ยนการซื้อขายเรื่องตลาดนัดก็ศึกษาได้อาจารย์ เรื่องกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มอาชีพอาจารย์เลือกมาเลยอย่าอย่าเลือกมากลุ่มอาชีพในชุมชนอย่างนี้ไม่ควรเลือกครับอาจารย์ มันจะใหญ่ไป เลือกอาชีพมาสักกลุ่มหนึ่ง นะครับหรืออาจารย์จะไปดูสนใจเรื่องนี้นะครับหนี้สินครัวเรือนนี่ก็ศึกษาได้ครับเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกัน ถ้าเราจะไปดูในมุมของวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรม อาจารย์ก็จะมีประเพณีชักพระเดือนสิบ ประเพณีให้ทานไฟแข่งปูนของพัทลุงนี่ก็ศึกษาได้ครับรอมฎอนของ มุสลิมนะครับงานเทศกาลต่างๆนี่ก็ศึกษาได้ ความเชื่อพิธีกรรมเรื่องผี เรื่องทวดเรื่องครูหมอเรื่องเทวดาเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชุมชนอาจารย์ก็เอามาเป็นประเด็นใหญ่ได้นะครับ ไปดูความสัมพันธ์ทางสังคมครับอาจารย์เรื่องครอบครัวเรื่องเครือญาติอาจารย์ศึกษาได้ เรื่องเกลือ เกลือพวงของของหนังโพรงนี่ก็มีเกลือเป็นร้อยนะครับก็ศึกษาได้ เครือข่ายต่างๆเช่นกลุ่มแอโรบิกกลุ่มฌาปนกิจกลุ่มสัจจะกลุ่มปฏิบัติธรรมนะครับกลุ่มอื่นๆสิ่งกลุ่มสิ่งแวดล้อม เรื่องวัดก็ศึกษาได้ครับเรื่องมัสยิดเรื่องโบสถ์ เรื่องโรงเรียนเรื่องปอนอนี่ศึกษาได้เหมือนกันเป็นชุมนุมได้เหตุการณ์และวิกฤตของชุมชนก็ศึกษาได้ครับเกิดวาตภัยเกิดอุทกภัยเกิดภัยแล้งเกิดโจร เกิดอัคคีภัยนะครับศึกษาได้ อาจารย์จะเห็นว่ามีประเด็นศึกษาเยอะแยะครับความเจ็บป่วยในชุมชนความเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเชื่อกันในชุมชนบุคคลสำคัญในท้องถิ่นครับอาจารย์ครับที่มีอยู่อาจารย์อยากจะศึกษาก็ศึกษาได้นะครับ